พี่ด้าไม่ดุน้องนะลูกเนาะ ทุกคนพี่ด้าดุน้องดุก๋วยจั๊บครับเพื่อนๆ พอดีว่าก๋วยจั๊บดุกะเพราไงคะทุกคนพี่ด้านี่ทุกคนนี่ นี่ นี่ เห็นไหมคะ พี่ด้ารู้เรื่องนะคะเพื่อนๆคือก๋วยจั๊บอ่ะนางดุกะเพรา เออแล้วพี่ด้าเขาก็เลยต้องดุก๋วยจั๊บใช่ไหมลูกใช่ไหมด้าเหรอ เออพี่ด้าเขาจะไม่ให้ดุกันก๋วยจั๊บอย่าดื้อสิลูกนะลูกนะนะ เอออย่าดื้อนะลูกนะคนเก่งเนาะก๋วยจั๊บอย่าดุน้องนะลูกนะนะ ก็ ทุกคนดู พี่ด้าดุค่ะทุกคน อืม พี่ด้าดุก๋วยจั๊บ พี่ด้าเขาเขาเขาห่วงน้องนะคะทุกคนเขาไม่ให้ก๋วยจั๊บเข้าใกล้น้องแล้วนะเนี่ยเขามองตามกะเพราไปไหนพี่ด้าเขาก็จะเดินตามนะคะเพื่อนๆ อ่าพอพอก๋วยจั๊บเข้าบ้านใช่ไหมคะพี่ด้าเขาก็จะตามก๋วยจั๊บ ค่ะ ก๋วยจั๊บก็ดื้อดื้อค่ะเพื่อนๆเอ้ย พี่ด้า ด้า เออพี่ด้าห่วงน้องเหรอลูกเหรอเหรอ เออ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  ห่วงกะเพราทุกคน เขากลัวก๋วยพัดก๋วยจั๊บกินกะเพรา เนาะเหรอลูกเหรอด้า เอออือแล้วก๋วยจั๊บเหรอลูกเมื่อไหร่จะเข้ากันกับน้องลูก ฮะ ด้าเก่งค่ะทุกคน จักห่วงน้องด้วย ก๋วยจั๊บทำยังไงเนาะทุกคนเนาะนางจะเข้ากับเด็กๆได้ค่ะเพื่อนๆอยากออกนอกบ้านนะคะเนี่ย เนี่ย ดาบ่นน้อง เดี๋ยว พี่ด้า พี่ด้าอย่าบ่นน้องนะลูกนะลูกก๋วยจั๊บก็กลัวพี่ด้านะลูกเนาะเนาะดูพี่มาค่ะทุกคนข้างหลัง บ้าเตรียม ไปแล้วค่ะทุกคน วุ่นวายหน่อยนะคะเพื่อนๆแมวตีกัน